ท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าตัวเลขที่ออกมาไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสถานการณ์ความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ล่าสุด ร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุล อธิบดีกรมคุมประพฤติ ได้เผยตัวเลขยอดสะสมคดีคุมประพฤติ ห้า วันแรก ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พุ่งสูงไปถึง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คดีแล้วครับ แล้วที่น่าตกใจที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ในบรรดาคดีทั้งหมดนี้ เป็นคดีขับรถขณะเมาสุราสูงถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คดี หรือคิดเป็นเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคดีทั้งหมดเลยทีเดียว ส่วนสายซิ่งสายเสพก็ยังมีให้เห็นครับ คดีขับเสพมี หนึ่งร้อยหกสิบ คดี ขับรถประมาทอยู่ สี่ คดี และขับซิ่งอีก สอง คดีครับ แต่ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษคือวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาแม้ว่าจะเป็นวันที่ศาลปิดทำการ แต่กลับมีคดีหลุดเข้าสู่ระบบถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คดี และที่น่าอึ้งไปกว่านั้นคือ ทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คดีนี้ คือคดีเมาแล้วขับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ แม้ภาพรวมจะดูดีขึ้นกว่าปีที่แล้วที่มียอด สองร้อยยี่สิบสาม คดี แต่อย่างไรตัวเลขร้อยละหนึ่งร้อยในวันเดียวแบบนี้ ก็น่ากังวลใจไม่ใช่น้อยครับ คราวนี้มาดูกันครับว่าจังหวัดไหนครองแชมป์สถิติเมาแล้วขับสูงสุด สาม อันดับแรก อันดับที่หนึ่งตกเป็นของจังหวัดนนทบุรีครับ กวาดไปถึง สองร้อยเก้าสิบ คดี อันดับที่สองตามมาติดๆคือกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด คดี และอันดับที่สามคือจังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คดีครับ เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วใครที่ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่เหล่านี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ทางกรมคุมประพฤติไม่ได้นิ่งนอนใจครับ อธิบดีย้ำชัดมาตรการช่วงควบคุมเข้มข้นยังเดินหน้าต่อ มีการระดมกำลังอาสาสมัครและผู้ถูกคุมความประพฤติกว่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย ลงพื้นที่จริง ไปทำอะไรบ้าง พวกเขาไปช่วยงานบริการสังคมตามจุดตรวจหลักและด่านชุมชน รวมถึงเข้าปรับภูมิทัศน์และทำความสะอาดจุดเสี่ยงอุบัติเหตุถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง จุดทั่วประเทศ เพื่อหวังจะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดครับ สุดท้ายนี้ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือการเตือนสติว่าเมาไม่ขับ เพื่อให้ทุกคนได้กลับบ้านไปหาคนที่รักอย่างปลอดภัย ปีใหม่นี้เริ่มที่วินัยของตัวเราเองครับ การเปรียบเทียบเพื่อความเข้าใจ สถิติคดีเมาแล้วขับที่พุ่งสูงในจังหวัดหัวเมืองใหญ่นั้น เปรียบเสมือนระเบิดเวลาบนท้องถนน ที่พร้อมจะทำงานทุกเมื่อหากเราขาดสติ ส่วนการส่งผู้ถูกคุมความประพฤติลงไปจัดการจุดเสี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบสอง จุดนั้น ก็เปรียบเสมือนการกู้ระเบิด และตัดวงจรความประมาท เพื่อปกป้องชีวิตของเพื่อนร่วมทางนั่นเองครับ